วันนี้นะคะหญิงมีข่าวมาแจ้งนะคะสำหรับผู้ที่มีความตั้งใจสนใจที่จะปฏิบัติกรรมฐานแบบแก้กรรมนะคะเก้าวันนะคะใครที่รู้สึกว่าปีนี้ไม่ค่อยดีนะคะมีปัญหาเรื่องการเงินการงานครอบครัวมีปัญหาทุกข์ใจหรือตัดสินใจไม่ได้หรือมีความตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่างและต้องการให้สิ่งนั้นบรรลุผลในสิ่งที่ตั้งใจหญิงแนะนำนะคะการปฏิบัติกรรมฐานเก้าวันนะคะการปฏิบัติกรรมฐานเก้าวันมีอานิสงส์ยังไงนะคะปฏิบัติกรรมฐานต่อเนื่องเก้าวันจะมีผลมากอานิสงส์มากใครรู้ตัวเองไม่ค่อยดีปีนี้ให้รีบมาปฏิบัติกรรมฐานแห่งการปฏิบัติกรรมฐานจะช่วยให้เราในยามทุกข์ยากที่หาทางออกในชีวิตไม่ได้จริงๆอยากดีต้องฝืนใจใครทำตรงนี้ได้จะพบแต่ความสุขจริงๆแน่นอนวันที่ปฏิบัติกรรมฐานเก้าวันนะคะปกตินะคะก็จะมีปฏิบัติเดือนธันวานะคะที่เป็นการปฏิบัติกรรมฐานเก้าวันจริงๆแล้วก็คือเจ็ดวันแต่ถ้าเกิดจะปฏิบัติเต็มๆก็คือเก้าวันจะดีที่สุดนะคะแต่พระอาจารย์นะคะเปิดรอบพิเศษสำหรับคนที่ทักเข้ามาและสนใจจะปฏิบัติกรรมฐานในเดือนพฤศจิกายนนะคะปฏิบัติกรรมฐานเก้าวันในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนจนถึงวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะท่านไหนที่มีความตั้งใจมีความกังวลใจอย่างที่หญิงแจ้งไปต้องการได้ผลในการปฏิบัตินะคะสามารถที่จะมาปฏิบัติกรรมฐานเก้าวันได้ที่ศูนย์วิปัสสนาพระเชตวันนะคะหากท่านไหนฟังคลิปนี้แล้วนะคะต้องการมาปฏิบัติกรรมฐานแบบแก้กรรมมีความทุกข์มีความกังวลสามารถสอบถามหญิงได้เลยถ้าเกิดว่าเราไม่เคยปฏิบัติมาก่อนก็สามารถที่จะปฏิบัติได้นะคะสิ่งที่เตรียมมาคือชุดขาวนะคะมีอาหารให้สองมื้อถือศีลแปดตื่นตีสามครึ่งทำวัดเช้าตีสี่นะคะแล้วก็ปฏิบัตินะคะมีที่พักให้มีที่นอนให้ไม่มีค่าใช้จ่ายทำบุญตามกำลังศรัทธาได้เลยแจ้งข้อมูลกับหญิงได้เลยเพราะหญิงรู้ว่าการปฏิบัติกรรมฐานเก้าวันนี้ใช้เวลาแต่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการปฏิบัติกรรมฐานแก้กรรมหรือต้องการมรรคผลทางศาสนาจริงๆจึงแจ้งล่วงหน้าเพื่อให้ทุกคนได้วางแผนมาปฏิบัติที่นี่ท่านไหนสนใจยังไงก็ทักมาสอบถามหญิงได้อีกครั้งวันนี้หญิงขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อานิสงส์บุญจงหนุนนำให้ชีวิต มีสุขี ร่ำรวยด้วยธรรมโสภา
ให้ชีวิตนี้รุ่งเรืองสดใส ดุจดอกไม้ที่น้อมบูชา
ขอโลกาจงงดงามด้วยศีลธรรม ธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารอนุสร